สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับนิดหน่อยอีกแล้วนะคะวันนี้เรากำลังเดินทางไปที่วัดพระใหญ่ที่เขาพระตำหนักจังหวัดชลบุรีพัทยากันนะคะ วันนี้เราก็มาถึงแล้วอ่ะขอให้ยายถ่ายรูปกันสักหน่อยนะคะ แล้วค่อยเดินขึ้นไปแชะแชะแชะค่ะ ได้หลายรูปอยู่เด้อที่จริงก็เดินช้ากว่านี้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าปรับให้มันเร็วขึ้น ยายไหวไหม ไม่รู้ค่ะ ไปอย่างเดียวค่ะ เรื่องราวดีๆของวันนี้นะคะ พอดีเรียกโบ๊ทแท็กซี่นะคะ เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งไว้สำหรับเรียกแบบถ้าเราจะไปไหนเราก็คือปักหมุดไปเลย ส่ง location ให้เขาแต่ราคามันจะถูกที่สุดนะคะ ถูกกว่า Grab อะไรอีกนะคะ วันนี้พี่เขาก็บอกว่ามาทำบุญฝากทำบุญด้วยหน่อยนะครับ ก็คือพี่เขาไม่เรียกเก็บค่าแท็กซี่ แต่ว่าฝากมาทำบุญแทน ก็อนุโมทนาสาธุไปด้วยด้วยกันนะคะ มีพระประจำวันเกิดก็มีนะคะเป็นพระใหญ่ในจังหวัดชลบุรีค่ะ อ่ะ คุณยายขอพรสักหน่อย แล้วก็ชมวิวรอบๆค่ะ แล้วก็เดินไปรอบๆ พระปรางนอนน่าจะเป็นวันอังคาร ใช่แล้ว วันอังคาร Tuesday นี่เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็สามารถ search Google ได้นะคะ พาคุณยายเดินชมนะคะ ตอนที่มาน่าจะประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะ แล้วเราก็ถ่าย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 รูปนะคะ แล้วก็เดินกลับ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คุณยายบอกว่าเหนื่อยมาก พาเดินลงเขาค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย